เปิดสาเหตุดิวอริสราห่างเซบาสเตียนรถสปอร์ตหรูต้องคืนเรียกว่าขาเมาส์ปูเสื่อรอกันเลยทีเดียวหลังเพจดังตั้งข้อสงสัยว่านักแสดงสาวดิวอริสราส่อแววเลิกกับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลีอีกรอบหรือเปล่าเนื่องจากฝ่ายหญิงลบภาพคู่ในอินสตาแกรมออกจนเกลี้ยงแถมอันฟอลโล่กันแล้วด้วยล่าสุด 16 พฤษภาคม 64 นายเอนเตอร์เทนเผยข้อมูลจากคนใกล้ชิดของดิวอริสราระบุว่าทั้งคู่ห่างกันแล้วประมาณไม่ถึง 2 วันซึ่งสาเหตุที่ห่างคือทัศนคติไม่ตรงกันแต่เป็นการห่างที่ได้ตกลงพูดคุยกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของมือที่ 3ก่อนหน้าที่จะมีการตัดสินใจห่างกันเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองของดิวคนใกล้ชิดเผยอีกว่าไม่เห็นมีโมเมนต์เศร้าหรือมีน้ำตาของดิวอริสราพอถามถึงเรื่องรูปที่หายไปจากอินสตาแกรมนั้นก็ไม่แน่ใจว่าแค่ซ่อนหรือลบออกไปอย่างถาวรส่วนเรื่องรถสปอร์ตคันหรูที่ฝ่ายชายซื้อให้เป็นของขวัญคิดว่าสาวดิวคงต้องคืนให้กับเซบาสเตียนลีแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะสาวดิวเองก็มีรถส่วนตัวใช้อยู่แล้วไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรกเรื่องสภาพจิตใจตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงทั้งนี้คนใกล้ชิดของสาวดิวทิ้งท้ายว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนสองคนแม้วันนี้จะห่างกันแต่ในอนาคตอาจจะมีโอกาสกลับมาคุยกันอีกก็เป็นได้ให้สาวดิวออกมาเปิดใจด้วยตัวเองจะดีกว่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ